สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่ก็ห่างหายไปจาก การถ่ายคลิปไปเกือบอาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้นี่สิมาเฮ็ด กล้วย เชื่อมแดงนะคะ อันนี้มะกล้วยกำลังเฮิมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เทิงเฮิมเทิงสุกเนาะค่ะเนาะมะกล้วยเฮิมค่ะนะ อันนี้เป็นมะกล้วยที่นี่ปลูกเองนะคะ อยู่ในสวนนี้เองเนาะ นี่ นี่บ่ได้ใส่กระสอบค่ะเพิ่นก็เลยเป็นแบบนี้แต่อันนี้เริ่มสุกแล้วอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าอันนี้เป็นกล้วยกล้วยหอมนะจ๊ะ สุกแล้วค่ะ โอเคค่ะนี่ปอกกล้วยก่อนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวนี่แช่ปูนขาวก่อนแป๊บนึงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ใส่น้ำปูนขาวก่อนเนาะค่ะ เพื่อที่เขาจะบ่ได้ให้กล้วยเขาเละนะจ๊ะ เวลาเขาเชื่อมเนาะ โอเค อันนี้น้ำปูนใสที่นี่แช่นะจ๊ะ จ้ะ ยังไม่ใส่มาก นี่กล้วยนี่ทำเป็นชิ้นเล็กๆเนาะค่ะทำแค่นี้พอเนาะ นี่ค่ะ ทำครั้งแรกออกมาเบิ่งได้จากสิออกมาเป็นตะกินหรือบ่เป็นตะกิน หรือสิเละเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ลองเบิ่งค่ะ ได้เห็นแม่เฮ็ดบ่อยๆเนาะค่ะเนาะ เห็นแม่ทำให้กินบ่อยๆเนาะนี่ก็เลย อ่ะ เอาใส่แต่นี่เสียลงไปแล้ว นี่จะแช่ไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แช่ไว้ก่อน เพื่อเฮาสิให้กล้วยเฮาแข็ง ไม่เละนะจ๊ะและเวลา เฮาเอามาเชื่อมสิให้เนื้อเพิ่นนุ่มเนาะค่ะ นี่ มีใบเตย มีใบเตยใส่เนาะค่ะเวลาเฮา เฮาเชื่อมอ่ะเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเนาะจ้ะ เพราะว่านี่นี่ไปเที่ยวอันนั้นมากค่ะคำชะโนดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แช่ไว้สักสิบห้านาทีเนาะจ้ะเดี๋ยวคนมาเบิ่งกันนะคะ นี่ พ่อแม่พี่น้องจ๋าหลังจากนี้แช่น้ำปูน ใส่ไว้ สิบห้านาทีเนาะจ้ะจากนั้นล้างด้วยน้ำสะอาดสองน้ำนะจ๊ะอันนี้คือนี่ล้างเสร็จแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเรามาเชื่อมกันเลยนะจ๊ะ บ่รู้ว่าสิเป็นหรือบ่เป็นนะคะนี่ก็เบิ่งสูตรจากแม่มาเนาะค่ะเนาะ <laughs> เห็นแม่เฮ็ดนะคะมันนี่คืออยากกินก็เลยลงมือทำเองเนาะเพราะกล้วยเฮิมค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าสุกแน่บ่สุกแน่เนาะ มาจ้ามาทำกันเนาะ นี่ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะนี่ทำเป็นชิ้นใหญ่ค่ะ นี่ พอได้พอได้จ้ะ โอเคเนาะ ใส่น้ำเปล่าน้ำสะอาดลงไปนะจ๊ะ ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ นี่ใช้ไฟกลางนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๊ะ คันมีฟองก็ตักออกเลยจ้ะ เดี๋ยวเคี่ยวมันไปสักพักก่อนเนาะ เดี๋ยวจะมาพาทำน้ำกะทิกัน ไปค่ะปล่อยมันไว้แป๊บนึงเนาะค่ะมาเฮ็ดน้ำกะทิกันจ้ะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อย ตามใจชอบเราเลยนะจ๊ะเดี๋ยวตามด้วยแป้งข้าวเจ้านิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันนะจ๊ะ หอม โอเค โอเคนะจ๊ะนี่ใส่ น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เดี๋ยวจะมักเนาะค่ะมักหวานจะใส่หลายเนาะค่ะเนาะ นี่แหละกินหวานเนาะค่ะ ปล่อยเขานะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนน้ำจนน้ำแห้งน้ำงวดน้ำเหนียวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๊ะถ้ามีใบเตยใส่จะดีเลยค่ะเพราะว่าจะเฮ็ดให้กลิ่นหอมเนาะจ้ะแต่นี่บ่มีเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดตาม แดดส่องพ่อแม่พี่น้องจ๊ะ เริ่มได้แล้วค่ะ เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว แดดส่องหน้าต่าง หอมหอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สิเป็นสีแดงให้นี่บ่ บ่เป็นกระแซบคือเก่า <laughs> แดดแห้งจ้ะ น่ากินเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่ว่าสีบ่แดงคักนี่บ่ได้ใส่น้ำตาล หลายเนาะค่ะเนาะใส่ซ้ำนี่ล่ะ บ่แดงก็แซ่บคือเก่าผิดสูตรแล้วค่ะนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนเดิม เฮ็ดรสชาติมากแนวใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะแซ่บคือเก่า หวาย ไม่แดงมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าแต่พอได้เลยจ้ะ สีน่ากินมาก เริ่มแดงค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ให้ใช้ไฟอ่อนแล้วเนาะ อืม พอแล้วจ้ะ ไม่เอาแดงมากเนาะแบบนี้น่ากินอ่ะมีเหลืองมีแดงนิดนึงแบบนี้น่ากินแล้วค่ะพอแล้วค่ะแล้วเรามาจัดใส่จานแล้วเทกะทิราดกันเนาะ แบบนี้น่ากินมากค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอืม โอเคพอแล้วจ้ะ นี่ทำชิ้นเล็กๆนะคะพอดีคำเนาะ อันนี้ก็ จะอ่ากะทิราดลงไปนะคะ
น่ากินมากค่ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แบบนี้อร่อยจ้า มาจ้ะ มาลงมือ กินกันเลย